ก็สวัสดีกันนะครับ ก็พบกับผมชิงอนุวัฒน์นะครับ วันนี้ก็มากันในรอบดึกนะสี่ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ เหมือนเดิมก็มีภารกิจนอกอีกแล้วนะครับ เฮ้ย เราไม่เอาปืนภารกิจนอก คือเราต้อง ไปหา อืมก็เดี๋ยวเดี๋ยว กินเบียร์เพิ่งอิ่มเอ้ย กินเบียร์เพิ่งเมาเออ นี่ครับอืมไม่รู้อะไรครับก็ไม่เคยเล่นลงเสร็จนะครับหาลงก็ได้นะครับในเว็บต่างๆ เหมือนเคยครับไม่แจกไม่แจกเล่นเอง อัดเองเฮ้ย โอ้อะไร จะไปกันอย่างรวดเร็วครับโดย วิ่งไปครับ โอ้อะไร โอ้โหเฮลิคอปเตอร์โอ้ ชัดเจนครับนี่นี่คือเฮลิคอปเตอร์ครับ โอ้โหจะขับเป็นนะครับไม่ ขับเครื่องบินไม่ค่อยถนัดครับอืม เออก็ ขับหวยขับเคี้ยยังไงก็ พิจารณาด้วยนะครับเออก็ เราจะ ไม่รู้มันให้ขับไปไหนครับก็ไม่รู้นะครับเออคลิปนี้จะนานนิดนึงแล้วก็ เท่าที่รู้ๆแล้วถ้าขับเครื่องบินนี้คงจะช้าครับ อืม ปิดเพลงปิดเพลง ไม่ชอบเพลงครับ นี่โอเค เราก็ มาฟังเสียงผม ข้ามดีกว่าครับ <laughs> ก็ไม่รู้มันให้ไปไหนไม่ไกลไม่ไกลไม่เคยเล่นเนี่ยเพิ่งลงบอทเสร็จก็ลองเล่นเลยเล่นอัดเลย อัดด้วยเล่นด้วยครับ ก็โอ้ สงสัยจะนานนะครับก็ ก็อืม อยู่ฝั่งตรงข้ามนานแน่นอนครับคลิปนี้ ก็ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วครับ โดยใช้เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ครับ รู้สึก เฮ้ยทำอะไร เล่นเกมพี่ ก็นี่ครับเจอแล้วครับ พี่มากับใครพี่ อี นี่ครับโอ้โหมาเอารถครับเดี๋ยวเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ อียา ก็ มีพี่มาครับเพิ่งเลิกจากการทำงานนะ นี่ครับรถรุ่น สมเด็จอะไรไม่รู้ครับรถคันนี้ ถอยหลังขึ้นครับ
No, so do all politicians. Next caller.
ปิดเพลงปิดเพลงครับรำคาญ กันอย่างรวดเร็วครับ ก็ไม่ค่อยถนัด เอ้ยโอเคเยี่ยม ขี่รถ ขี่รถขึ้นหอนะครับอืม จะรู้ว่าก็ขึ้นหอไม่ได้นะ อัดคลิปอยู่พี่ อัดคลิปอยู่ คลิปเกม อัดคลิปลง YouTube ก็ พี่เพิ่งเลิกงานมาครับก็ มาแซวครับมาแซวก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็มาเข้าในโหมดบ้าของเราต่อครับ เดี๋ยวตอนนี้ปัญหาคือยังขึ้นเครื่องไม่ได้นะครับ เขาขึ้นยังไงวะนี่มันขี่ได้สองครั้ง เออ เดี๋ยวไอ้ซีเจมันจะขึ้นรถอย่างเดียวเลยก็ก็ เฮ้ยขึ้นได้แล้วเว้ยสัตว์อืม ไปครับเราจะไปกันอย่างรวดเร็วครับโดย ใช้ เฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะอืมอ้าย โอ้ รอบนี้เราจะฟังเพลงไปด้วยนะครับ ในส่วนตัวแล้วผมชอบเพลง สไตล์นี้มากกว่า ไม่
I wake up
นี่ก็สงสงสัยเราจะมารับรถกลับ ที่ที่เรามานะครับก็ ถ้าเดาพี่ก็ต้องเซฟแล้วครับ ผมก็ไม่เคยเล่นเนี่ยลงหมดเสร็จผมก็เล่นเลย คงไม่มีปัญหาคลิปนี้ก็ ถ้าจะมีปัญหาว่าขี่ฮอชนตึกก็ได้ จะตีในกฎหมายแล้วให้ อืมถ้าเมืองนอกนี้ห้ามผ่านเลยครับ ก็ตึกสูงเยอะก็ อันนี้ ก็ เข้าใจครับเป็นเกมก็ขี่มั่วไปเลย หยุดพักชั่วคราวแล้วให้ฟังเพลงนะครับ
Oh, I love a rainy night. Yeah, I love a rainy night.
เฮ้ยมาถึงแล้วเว้ย <laughs> นี่เราทำงานกลางคืนแล้วสี่ทุ่มกว่าเอ้ย ตีสี่แล้ว โอ้แป๊บเดียวเองเวลาในเกม โอ้ เรา จะเอา ฮอของเรามาลงตรงนี้ครับตรงร้านขายรถ นี่ครับ ลงแม่นซะด้วยผม เยี่ยม โอเค อืมก็เราจะลงเครื่องกันมาครับอุ้ยเยี่ยม อี เราก็จะขึ้นรถโอ้โหสภาพรถ อือหือ
Say what I want to.
อืม อืม ไอ้เยี่ยมไอ้ โอ้โหฮอ ขนรถอะไรนี่ครับเราก็จะเอารถ โอ้มาวงแดงนี้หรือเปล่าเอามาซ่อมหรือเปล่า ไอ้ ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โหไม่เคยเล่นนะครับเนี่ยโอ้มีหมดดีอย่างนี้เลยเหรอ โอ้สัตว์ โอ้โหเพลงเพลงปิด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 เพลงไม่ชอบ แล้วมันให้เราไปไหนครับนี่โอ้โห ไม่รู้ครับกด ไปตามๆมันเลยครับ ไม่รู้ครับไม่รู้ว่ามันให้เราไปไหนครับ แต่ที่รู้มัน เรามีรถมาด้วย <laughs> เฮ้ย โอ้ย ไปไหนวะเนี่ย ไกลไหมวะมันเริ่มจะลายตาไปหน้าแล้ว โอ้โหโอ้ไม่ไกลครับไม่ไกลโอ้โหมาตรงนี้ครับ โอ้มาตรงนี้ตรงไหนครับ ตรงนี้ตรงไหน ตรงไหนคือตรงนี้ เอ้ยเย้ยนี่มาป้อมอปพลครับเยี่ยม โอ้ไปไหนต่อครับ โอ้ มานี่ รางรถไฟหาง อี โอ้ให้ทำอะไรครับ สรุป โอ้โหโอ้โหเจอแล้วเจอแล้ว ใช่ไหมวะ โอ้โหให้เรามาขับเคนครับโอ้โหสุดยอดมากเลย อืมขับที่ครับอืม ขับเคนรถใช้ยังไงวะกดอะไร เดินหน้าถอยหลังนี่ โอ้โห คนไม่ค่อยถนัดครับเรื่องนี้ เยี่ยม เอ้าไม่ติด เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โห เฮ้ยรถรถกูหาย สัตว์ อืม โอ้รถโอ้เอารถใส่ตู้โอ้ย เดี๋ยวกูจะดึง ตู้ไม่ติดอีก เดี๋ยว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  เดี๋ยวครับก็งงๆครับ ปึ๊บ โอ้กูกูเริ่ม จะ ไม่รู้เรื่องนะครับก็ ยังไงครับคลิปนี้ อืมใครรู้บอกผมทีครับ เดี๋ยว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 ตั้งตัวใหม่ครับ อืม โอ้รถรถเราสภาพไม่ดีมั้งเราก็ ลอง อืม เฮ้ยไม่ได้แล้วขี่ไม่ได้ ก็ พยายามต่อไปครับคลิปนี้นานนิดนึงครับก็ ก็ไม่รู้ครับก็ไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไรกันแน่นะครับ อะไรวะนี่มันไม่มีบอกเลย ปึ๊บ ปึ๊บ กดชิป เฮ้ยสัตว์ อีสัตว์ โอ๊ต ชิปอืม สรุปมันให้ทำอะไรกันแน่ครับ เราลองมาดูดคันนี้ดูครับก็ น่าจะไม่มีปัญหานะคันนี้ โอ้โห power chain กู รู้สึกว่า สายมันจะสี่สิบห้าองศาองศาแบบตรงชิงอะ อืม ครับ เราได้รถมาแล้วเราก็จะมาปล่อย